แว่นเนี้ยคือ Spitfire นะครับ ตัวกล่องเนี่ยดีไซน์พรีเมียมมากนะครับ Ophtus รุ่น Spitfire เนี่ยเลนส์ Retina X Clear นะครับ แว่นตาเกมเมอร์นะฮะ ที่ผมใส่เนี่ยเล่นแล้วนานนานขึ้นนะ เพราะเลนส์กรองแสงนะครับ แล้วก็ของ Ophtus เนี่ยเทคโนโลยี Retina X นะครับ ที่ช่วยกรองอันตรายจากแสงสีฟ้าได้ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ เพราะอันตรายจากแสงสีฟ้าคืออะไรไหมครับทุกคน คือคลื่นพลังงานสูงที่สามารถทำลายเซลล์ในเลนส์ตาได้เลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะจอ Retina เนี่ยทำให้มองเห็นภาพเบลอนะ <laughs> ตามัวนะ เลยนะ หรือปรับแสงไม่ทัน ซึ่งอาจส่งผลต่อการนอนหลับนะครับ และสุขภาพดวงตาทำให้ตาล้าตาแห้งได้ จริงไหมนี่คือเหตุผลทำไมต้องมี Ophtus เพราะวัสดุทำมาจากสแตนเลสนะครับชนิดพิเศษ เกรดเดียวกับเครื่องบินรบ คือเหมือนทุกคนมีเครื่องบินรบอยู่ตรงตาครับ สามารถวัดสายตากับหมอ ตาที่ร้าน opthus สาขาสยาม หรือใครอยู่ไกลทักไปถามที่เพจ opthus ได้เลยนะครับ <laughs> เป็นไงฮะ